ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พามาจัดเกม Starlight Princess นะผมของ PP นะ วันนี้เราอยู่กันในหน้าค่ายของ betflixvip นะครับ มาครับวันนี้ทุน 18K นะ เรา bet กันดอกละ 600 ไปครับ ไปครับ auto free auto spin เดี๋ยวไม่ใช่ auto free spin พูดผิดนะครับ ก็เกมนี้มีซื้อ feature ด้วยนะ แต่ว่าเราจะปั่นธรรมดาหาเองครับ มาครับไหลไปสวยงามแล้วมีคูณ 6 เข้าไปด้วยครับ 1,440 นะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวขอมาจอยกันในค่าย Pragmatic Play กันสักหน่อยนะฮะ ไปครับช็อตนี้ แล้วไม่มีอะไรนะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ ลุ้น scatter 4 ตัวเพื่อเข้า free game นะครับ เกมนี้นะ โอ้โห ทำไมมันแห้งเนี่ย แห้งเกิน ฮัลโหล เจ้าหญิง คุณเจ้าหญิง ตื่นยังเนี่ย ไม่นะ ไม่นะมาครับช็อตนี้ดูช็อตนี้ก่อนครับ หายไปครับ แล้วไหลต่อไปอีก300 ตัวคูณมีไหม ไหลอีก2โอ้โห ไหลเยอะมาก ตัวคูณมาหน่อยไม่มีตัวคูณเลย แล้วได้อีก600 ต้องการตัวคูณนะครับช็อตนี้ โอ้โห แล้วมา 1,200 ครับ โอ้ ไหลรัวจริงแต่ไม่มีตัวคูณนะ เสียดายมากนะครับ ถ้ามีสักคูณ4คูณ6นี่คือรู้เรื่องมาครับช็อตนี้ไปโอ้ถือว่าเริ่มต้นได้ไม่แย่ครับ หายไปครึ่ง ทุนหายไปครึ่งนะฮะ scatter 4ตัวเข้า free game นะครับ เกมนี้นะ แล้วก็ลุ้น scatter ไปด้วย แล้วก็ปั่นมือไปด้วยครับ ดูจากทรงแล้วแตกไม่ยากนะ240ครับ แต่ช่วงแตกมันจะไม่มีตัวคูณลงมาเป็นไปได้เหรอ เนี่ยไม่มีตัวคูณเลยนะ เสียดายนะฮะ 1,200ครับ มาครับ540มาอีกครับ1,200เนี่ยแบบเนี้ย ทีแบบเนี้ยไม่มีตัวคูณหล่นมาสักอันหนึ่งโอ้โหไม่มีจริงๆนะโอ้โหเสียดาย ไปครับช็อตนี้ครับ600แล้วมา750มาครับ300ครับ เจ้าหญิงประกายแสงของเรานะ150ไปครับ ไหลมาไม่เจอนะ ไม่เจอตัวคูณเลยนะโหเริ่มเล่นมา 2-3 นาทียังไม่เห็นตัวคูณเลยนะผมแต่ว่าแตกไหลดีอยู่ครับ ก็ แต่ตอนนี้เงินหายไปเยอะมากครับ เงินหายไปเยอะมากนะคือไม่หมดผมก็ไม่เลิกครับผมไปครับ240แล้วมาอีก150ครับ แล้วมาอีก600อุ๊ย 1,200ไหมครับตอนนี้ไม่มีตัวคูณอีกแล้วว่าอยากได้ตัวคูณว่ะ คือแม่งแตกเยอะจริงแต่มันต้องพึ่งตัวคูณไงครับเกมนี้นะ มันถึงจะได้เยอะกว่าเดิมนะฮะเนี่ยมันก็เยอะแต่ว่าเยอะไม่มากไงแต่ถ้า2,700คูณ4คูณ5คูณ15เนี่ยคือแบบมาแน่ฮะบวกแน่นอนฮะอย่างนั้นอะ ลุยครับ ก็ตอนนี้เหลือ 5,000 แล้วนะ ไม่หมดผมไม่เลิกอยู่แล้วนะฮะ เราสู้หมดตัวนั่นเองนะฮะ อุ๊ยเต็มกระดานแบบนี้หวังว่าจะมีตัวคูณหล่นมาไม่มีเลยโธ่ ใจคอ ลุ้นกันยาวไปฮะดูทรงแล้วต้องตามกันอีกยาวครับ โหเหลือ 1,800 เองว่ะหมดป่าวะเนี่ย3 ที 3 ทีท้าย ดอกนี้ 1,200 ไหลลงมาครับ300ครับ ไหลต่อฮะ scatter อีกตัวเดียวเอง เอา scatter อีกตัวเดียวมาช็อตท้ายพอดีครับ โอ้โห15 free spin ของเรามาจนได้นะแต่ก็แทบจะตังจะหมดตัวแล้วนะ ดูนี่ว่าจ่ายโหดหรือเปล่าครับสำหรับ feature นะ อุ้ยมีคูณ10ด้วยครับช็อตนี้ครับผม150ไปครับเปิดเดิมไปครับ1,500ไปก่อนฮะ เรามีว่าวนะ อ่ะ300ตัวคูณอยู่ไหน540โอ้โหทีนี้ไม่มีตัวคูณคูณ10ไปไหนเนี่ย คือคูณ10กูหายโอ้โหแตกอย่างโหดไหลอย่างโหดเฮ้ยมีคูณ2เฮ้ยคูณ12ว่ะมาแล้วครับคูณ12ครับโอ้โห มาจนได้นะเห็นไหมมันคุ้มค่าที่จะรอครับผมพอมาทีนี่คือแบบ 26,000 อ่ะ คือมาทีรู้เรื่องอ่ะรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับมาทีนึง นะครับ เดือดจริงครับ Starlight Princess ของเรานะครับผมหน้าค่าย Pragmatic Play นะฮะ ใครที่สนใจเล่นก็ดูที่ใต้คลิปปักหมุดได้เลยนะครับ ก็แตกเถื่อนไปแล้วครับรอบหนึ่งครับตอนนี้ก็เท่ากับรอดตายมาได้ครับแล้วโอ้โหคูณ14ครับช็อตนี้ครับ 6,300 ครับไปครับ เดือดนะครับ ตัวคูณมาเท่ากับเดือดครับ เกมนี้แตกโหดอยู่แล้วครับ โอ้เหลืออีก6รอบนะขออีกช็อตใหญ่ๆอีกสักช็อตหนึ่งให้อิ่มๆได้ไหม ขออิ่มๆอีกสักช็อตตอนนี้มีคูณ3ครับ480ไหลยาวไปครับมีคูณ5หล่นมาเพิ่มครับ มาอีก150ครับโอ้โห Pragmatic Play นี่แตกมันเหมือนกันเนี่ยคูณ14คูณ19คูณ22คูณเข้าไปครับ 20,000 อีกแล้วครับโอ้โห มาจนได้ครับผม เอาเรื่องกระเบื้องแตกจริงๆนะครับผม Starlight Princess นะลูกนี้มาเล่นนานแล้วนะครับผมสำหรับค่ายสล็อต Pragmatic Play ในเกม Starlight Princess นะครับผมเมื่อกี้เบอร์อะไรไม่รู้ครับ คิดอะไรเพลินๆหายไปเลยครับกำลังจะพูดอะไรไม่รู้ลืม58,000 แล้วตอนนี้ ถือว่ารอดตายครับรอถอนคูณ22คูณ24โอ้โหคูณหนักมากครับ 5,700 โอ้โหเดือดจริงครับช็อตนี้นะ และเรียบร้อยครับ15 free spin ได้ไป 63,750 ครับบอกได้คำเดียวว่า ตูเลอร์ครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยไปครับเรียบร้อยกระบวนความนะก็บวกไปตามระเบียบนะเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะผมตอนนี้กำลังเจาะลุย Pragmatic Play นะอยากให้เล่นเกมอะไร อยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ